ครับ ข้าวขาวัวของเขา
มาม่า
อืมผมสั่งข้าวขาวัวมา อ่าโอเค
อืม
เจ้านี้ก็อลังการดีครับ ดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ นี่เท่าไหร่อ่ะจะสิบเอ็ดโมงแล้ว
อืม อืม อืมขอบคุณนะ
เดี๋ยวซื้อน้ำโดโด้จะกินอะไรดีก๋วยเตี๋ยว
มาม่า
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูให้นะ
ผัดมาม่า
มี FC บอกผมมาว่า ในซอยโรงพยาบาลธนบุรี มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม
แล้วก็มี เนื้อย่างมีข้าวขาวัว มาดูป้ายเขาครับ พอดีพี่โรคค่อนข้างจะหิวเมื่อกี้ผมมี เรื่องงานแห่เทียนพรรษาเข้ามา แล้วก็เลยยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันครับ ร้านเนื้อนำ ก๋วยเตี๋ยวเรือพะโล้ขาวัวเนื้อย่างอาหารตามสั่ง เออ อ่ะมาดู เมนูเขาตรงนี้ดีกว่า ผัดหมี่กระเฉดก็มีข้าวคลุกกะปิ ข้าวผัดพริกขี้หนูสวน คั่วไก่ ข้าวยำแซ่บเนื้อย่าง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแสดงว่าอันนี้เป็นร้าน HALAL นะครับ
อืม
ก็มีอาหารหลากหลายเนาะ มีน้องๆที่เขาเป็นชาวมุสลิมมารับประทาน
เดี๋ยวมัน
อันนี้มี FC แนะนำผมมาฮะ บอกว่าให้ลองแวะเข้ามาดู มี อาหารหลากหลาย แล้วก็มีซุป เมื่อกี้ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่านะ
เป็นมาม่านะ
มาม่าเนื้อเปื่อยลูกชิ้นเนาะ
มาม่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชิ้น
แล้วพ่อสั่ง ข้าวขาวัวกับ ซุปเนื้อน่องลาย
ใช่นะ
โอเคไหม
นะครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวพาไปซื้อ
อืม
อเมซอนเนาะ อ่า
อืม
ป้ายก็มีขนมจีนน้ำยาปูข้าวผัดปู
อืม
ก๋วยเตี๋ยวปูกะเพราปูบะหมี่ปูด้วยนะฮะ ใช่ร้านนี้เปล่าหรือร้านนู้นน่าจะร้านนู้นปิด
อืม
ผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ในซอยโรงพยาบาลธนบุรีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผม พาไปดูข้างหน้านะ บอกอีกทีหนึ่งครับข้าวขาวัวของเขา
มาม่า
อืมผมสั่งข้าวขาวัวมา อ่าโอเคเจ้านี้ก็อลังการดีครับ
อืม
อลังการงานสร้างข้าวขาวัว เดี๋ยวจะกินกับน้ำซุป ต้มยำเนื้อน่องลาย เอออันนี้
ลูกค้าดูในโต๊ะแรกได้เลยนะ
อ่าอ่าอันนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวพ่อไปเอาเครื่องปรุงมาให้นะ มาตรงนี้ฮะ มีถั่วงอก มีน้ำปลา มี มีเครื่องปรุงสะอาดสะอ้านปิด นะครับ น้ำส้มจะเป็นใบ ตะเกียบ ช้อน ช้อนกับตะเกียบ
ของ
เดี๋ยวถือไปดีกว่า
ของพี่มีลูกชิ้น
นี่ครับ
ต่อ
อ่ะพี่โรดพ่อปรุงมาให้แล้ว เฮ้ย ดูสิ โดหยิบช้อน เส้นอะไรเส้นมาม่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อปรุงให้แล้ว น่าจะอร่อยนะก็ใส่อันนี้ให้โดนน้ำร้อนหน่อยมันจะได้หอมๆอ่ะอ่ะ
อืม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 
ชิมสิพ่อปรุงคนก่อนคนก่อนคนก่อนเดี๋ยวให้ทั่วๆ เดี๋ยวมีซุปซุปเนื้อเดี๋ยวกินซุปเนื้อมีลูกชิ้นด้วยนะ อืมอร่อยแล้วเขาเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบเข้มข้น โดครับโด มาเลย นี่ครับ มาแล้ว
อืม
มีไข่ต้มมาให้
อืม
แล้วก็ ข้างหน้าเห็นป้ายเขาเขียนว่าพะโล้ขาวัวเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวจะเรียกข้าวขาวัวก็ได้นะ กินก่อนกินยังไม่ใส่น้ำส้มก่อน
อืม อืม
กินรอน้ำซุปด้วย อืม อร่อย ได้ตรงเอ็นมา อืมอืม ไม่หวานมากฮะ นัวนัว เค็ม เค็มนำเค็มนำหวานตาม นี่ชอบ ข้าวก็ใช้ข้าวอย่างดี ข้าวหอมมะลิด้วย อืมอร่อย เนื้อมาชามใหญ่เลยครับมีซุปเนื้อ เดี๋ยวให้พี่โดกินด้วยเดี๋ยวมีลูกชิ้นให้พี่โดเสริมอีก มาดูซุปเนื้อกัน อืมซุปเนื้อ อันนี้หัวไชเท้า แล้วก็มีโรยทั้ง หอมเจียวแล้วก็หอมสดด้วยนะหอมแดงสดด้วย ซุปเนื้อ ถามเขามีซุปหางวัวไว้บอกไม่มี
อืมอืม
ร้อนๆสุดยอดเลย
เปิดแอร์เย็น
ก็ก็ชิมซุปเนื้อหน่อย ก็ชิมซุปเนื้อ
ๆอืมอืม
เอาซุปเนื้อมากินกับข้าวเปล่าก่อน
อืม อืม
อืม อืม อืมเอาเลย เนื้อกำลังหนุบๆพอดีครับ ค่อนข้างร้อนเอามาลดอุณหภูมิหน่อย ชอบซดตอนน้ำแกงกำลังร้อนๆนะน้ำซุปมาร้อนๆนี่ขอซดก่อน
เปิดแอร์เย็น
ช้อนนี่ช้อนซุปก็มี ได้ซดสะใจ อืม ร้านนี้สุดยอดมากครับ ดูหน้าร้านดูเหมือนแบบเออไม่ค่อยอลังการงานสร้างแต่ว่าพอสั่งอาหารมาทานแล้วอลังการอลังอลัง อะไรมาร้อนๆนี่ต้อง กินตอนร้อนๆก่อนนะ มันสะใจ
ๆเปิดแอร์เย็นๆ เปิดแอร์เย็น
ไม่กินเลย
ๆดื่มนะ
พะโล้ขาวัวต่อ พูดตามป้ายเขา ป้ายเขาใช้คำว่าพะโล้ขาวัวอืม อืม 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 ไม่มีพริกกระเทียมให้เนาะ เมื่อกี้มองมองแล้วก็ไม่เห็น อืม อืม ราดน้ำมาน้อยไปหน่อยนะ แต่ว่าขอเพิ่มเขาน่าจะได้นะ แต่ว่าผมไม่เอา กินอย่างนี้แหละ เออ เรามีลูกชิ้นอีกนะโดรอลูกชิ้น คือครอบครัวเราอ่ะ ไม่ได้ห้ามโดโด้นะ โดอยากทานแล้วก็ตักชามพ่อชามแม่ได้ อร่อย อืม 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 เขาใส่หัวไชเท้าก็ดีครับ ทำให้น้ำซุปหวานดี โล่งเลย อืม มาแล้วลูกชิ้น อืมผมจะทำแบบวัยเด็กของผม สมัยเด็กๆอะกลับบ้านอะ พอวิ่งเข้าบ้านแล้ว มีแต่ข้าวไม่มีอะไร หรือบางทีก็รู้ว่าที่บ้านอะต้องมี ข้าวสวยอยู่ในหม้อแน่นอน เดินเข้าบ้านหิวจะซื้อลูกชิ้น แล้วก็ไปกินกับข้าวนี่แหละ แบบนี้เลย อืม ลองกินลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้ง อืม
ตัง
ลูกชิ้นเนื้อนะครับนี่ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น น่าเป็นเนื้อทั้งหมด กะเพรากะเพราอะไรเขาก็มีฮะ อันนี้อะไรไม่รู้น่ากินข้าวหน้าเนื้อหรือเปล่า แก๊ปก็วิ่งเข้าวิ่งออกกันเยอะครับ อากาศร้อนมากครับหลังจากเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน และเช้าก็พรำๆมาหน่อย พอพระอาทิตย์ ฉายแสงได้ก็ร้อนเลย เอาครับทีมอร่อย เดี๋ยว เรียกเขามาคิดตังค์ครับ ก๋วยเตี๋ยวเขาอยู่ตรงนี้เลย เขาหยุดทุกวันอังคารนะครับเพื่อนๆ อร่อยอร่อยเดี๋ยวคิดตังค์เขาก่อนครับร้อยแปดสิบนะฮะอืม ไม่แพง อย่างนี้ขาขาวัวจานเท่าไหร่ครับ ขาวัวแปดสิบห้าซุปเนื้อ แปดสิบห้าก๋วยเตี๋ยวห้าสิบอ่าโอเค ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่ฮะนะ ยี่สิบห้าทั้งหมดสองร้อยแปดสิบครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาข้างหน้าก่อน จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ด้านหลังแต่รถเข้าทางนี้แล้วก็ไปจอดด้านในได้นะฮะ นี่ นี่คือโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยโรงพยาบาลธนบุรีแล้วก็ตรงนู้น ออกไปนู่นก็เป็นพันนก ถนนพันนก อันนี้ไปทะลุอรุณอมรินทร์ได้ฮะ ข้างหน้านี่ก็คือนันทอุทยานสโมสร นี่ครับ เนื้อนำร้านเนื้อนำเนื้อนำเนื้อนำ อยู่นี่เลย ไม่ไหวครับร้อนจัด เลยมา อเมซอนหน้าบ้านฮะ ซอยเข้าบ้าน ร้านนี้เป็นร้านที่ซื้อประจำครับทุกวัน กำลังรอน้องเขาชง ร้อนไหมพี่โด
ร้อนนะครับ
ร้อนไม่อยากออกห้องแอร์เลยนั่งนั่งกินอยู่ตรงนี้แล้วกันนะพี่โดอ่ะโดกินขนม ขนมอืมนี่ของโดโด ชามะนาว อืมกินเลย อ่ะเอาวางนี้ทำดีๆเอาวางวาง อืม ของพ่อ black coffee น้ำผึ้งมะนาว อืม ร้านหน้าบ้านทั้งทีขอนั่งกินสบายๆตรงนี้แล้วกันครับ เอออากาศร้อนพี่โดก็ผมยาวเนี่ยคุณแม่ก็ชอบ นี่โดโดตัดสามรอบแล้วนะผมยังไม่ตัดสักรอบนึงแต่ว่า ตัดแป๊บเดียวสัปดาห์เดียวยาวเหมือนเดิม ตัดผมไหมโด ตัดไหม
ครับครับผม
ตัดผมเอาผมสั้นหรือผมยาว
ยาว
เอาผมสั้นสิ
ยาว
ครับ งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ โดแกะหลอดให้พ่อหน่อย
เดี๋ยวให้พ่อหน่อย
อาหารกลางวัน บวกอาหารเช้า ในวันที่มีภารกิจยุ่งเหยิง แล้วเมื่อกี้นี้พี่โดก็เครียดหน่อยๆนะเพราะว่าตรงที่กินข้าวก็ มีเสียงก่อสร้าง ก่อสร้างเมื่อกี้เขาก่อสร้างอะไรด้วย
ก่อตั้ง
โรงอะไร
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลทน ธนบุรี
ชลบุรี
อ่ะ
เดี๋ยวให้พ่อหน่อย
อืม ก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยว ร้านตัดผมอยู่ข้างๆนี่ ถ้าเขาเปิดหรือเขาว่างก็ เอาโดโด้ตัดผมดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมี เดินทางไกล ในช่วงปลายเดือนนี้นะ จะไม่ค่อยได้อยู่ในห้องแอร์ก็จะร้อนหงุดหงิด เจอกันคลิปต่อไปครับ โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอกินคำนึง ไม่ทัน ไม่ทัน มาแล้วนะครับ อันนี้พ่อพามาตัดฮะ เดี๋ยวมาดูทรงที่แม่พามาตัด เมื่อเมื่อคราวที่แล้วกี่สัปดาห์เดียวเองมั้ง ใช่ไหมฮะ ที่แม่พามาตัด อ่า อันนี้มาดูทรงพ่อพาตัดมั่ง อ่า เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดู โน่ โน่ทำอะไร ตัดอะไร ตัดผม ต้องบอกก่อนฮะ โดโด้นี่ตัดได้กับช่างคนเดียวนะเนี่ย ช่างท่านนี้เท่านั้นฮะ หล่อยัง
เหรอ
อืม อ้าว โด
บ๊ายบาย